ดูกราภิกษุทั้งหลาย สมาธิอันสัมปยุตด้วยอานาปานสติ อันภิกษุเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อถอนอนุสัย ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็สมาธิอันสัมปยุตด้วยอานาปานสติ อันภิกษุเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมเป็นไปเพื่อถอนอนุสัย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า เธอมีสติหายใจออก มีสติหายใจเข้า เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หรือเมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น หรือเมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น ย่อมสำเนียกว่าเราจักเป็นผู้รู้แจ้งกายทั้งปวง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักเป็นผู้รู้แจ้งกายทั้งปวง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักเป็นผู้ระงับกายสังขาร หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักเป็นผู้ระงับกายสังขาร หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งปีติหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งปีติหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งสุขหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งสุขหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งจิตตสังขารหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งจิตตสังขารหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ระงับจิตตสังขารหายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ระงับจิตตสังขาร หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้รู้แจ้งจิตหายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้รู้แจ้งจิตหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักทำจิตให้บันเทิง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักทำจิตให้บันเทิง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักตั้งจิตมั่น หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักตั้งจิตมั่น หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักเปลื้องจิต หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักเปลื้องจิตหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็น โดยความเป็นของไม่เที่ยง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัด หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัด หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความดับ หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความดับ หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความสละคืน หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความสละคืนหายใจเข้า ดูกราภิกษุทั้งหลาย สมาธิอันสัมปยุตด้วยอานาปานสติ อันภิกษุเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไป เพื่อถอนอนุสัย